สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดตรังนะคะ แล้วก็อยู่กันที่แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นสถานีรถไฟกันตังนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ชาวจังหวัดตรังเนี่ยพลาดไม่ได้สำหรับเรื่องอาหารการกินยุทธจักรแห่งการกินทานกันถึง 9 มื้อเลยทีเดียว แล้วก็เรายังมีของดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากพริกไทยค่ะ ซึ่งเป็นพริกไทยชงพร้อมดื่มค่ะ ตรงนี้ได้รับรางวัลโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP หรือ KBO ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นพริกไทยพันปะเหลียนค่ะ ก็อยู่กับคุณลุงนะคะ ซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับคุณลุงได้เลยค่ะ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวิศินทองฤทธิ์ ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนครับ
และก็อยากจะให้คุณลุงวิสินนะคะ บอกที่มาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นด้วยค่ะว่ามีที่มาเป็นอย่างไรบ้างคะ
พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนนะครับคือ
ค่ะ
แต่เดิมนั้นน่ะคือมีปลูกพริกไทยกันอยู่แล้วเกือบทุกบ้านบริเวณนี้
อืม ค่ะ
ในอำเภอปะเหลียนในจังหวัดตรังนี้คือเพราะว่าเป็นพืชท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับทีนี้ผมก็ได้ไปหาไปรวบรวมคนที่ปลูกพริกไทยด้วยกันนะครับ มาร่วมกันคิดร่วมกันปรึกษาหรือว่าเราจะทำยังไงให้พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนเนี่ย ได้ติดตลาดคน ได้ซื้อไปใช้ เพราะเป็นของดีของจังหวัดตรังนะครับหลายคนก็เห็นด้วยต่อมาก็ได้รับความร่วมมือจากพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมทรศรีวิชัยได้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการต่างๆขั้นตอนการผลิตนะครับตั้งแต่ต้นน้ำ
ค่ะ
กลางน้ำต้นน้ำก็คือการคัดเลือกสายพันธุ์
ค่ะ
กลางน้ำก็คือกรรมวิธีในการผลิตซึ่งเราผลิตได้ให้เป็นพริกไทยที่มาตรฐานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปลายน้ำเรื่องของการตลาดนะครับตอนนี้เรียกว่าพริกไทยมันเปลี่ยนเนี่ยปลูกเองผลิตเองขายเองนะครับตอนนี้คือค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับ
ค่ะ แล้วก็นะคะในภายในกลุ่มของคุณลุงเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่อยู่ในกลุ่มของคุณลุงอะค่ะ
ในกลุ่ม ของเรานะครับ เราก็ได้ผลิตพริกไทยดำ
ค่ะ
เป็นหลักแล้วก็พริกไทยขาวซึ่งปอก
ค่ะ
จากพริกไทยดำปอกเปลือกออกเป็นพริกไทยขาวแล้วก็พริกไทยแดงนะครับตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็จากพริกไทยดำ เรามาแปรรูปเป็นพริกไทยผงนะครับตอนนี้ก็มีอยู่4ตัวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และจากผลิตภัณฑ์ที่คุณลุงบอกมานะคะคุณลุงเลือกผลิตภัณฑ์อะไรที่จะเข้าสู่กระบวนการกลุ่ม KBO คะ
เราก็ใช้ จากพริกไทยดำพริกไทยขาวพริกไทยแดงแล้วก็เรามาต่อยอดแปรรูปเป็นบดผงแล้วก็เมื่อพริกไทยบดผงนี้เราก็สามารถต่อยอดอีกชั้นหนึ่ง เป็นพริกไทยชงพร้อมดื่มนะครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้คุณลุงนะคะเล่าถึงขั้นตอนการผลิตทำพริกไทยชงพร้อมดื่มนั่นเองนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรคัดสรรอย่างไรนะคะแล้วก็เข้าไปสู่ในส่วนของการวางจำหน่ายเลยค่ะ
เริ่มเรื่องเลยทีเดียวก็คือ จากการที่เราเก็บพริกไทยแล้วก็ทำพริกไทยเกรด
ค่ะ
A พริกไทยคุณภาพดีแล้วที่ ออกสู่ตลาดแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่คือ พริกเรียกว่าพริกไทยเกรด 2ก็ทดลองนะครับทดลองว่าเอาพริกไทยตัวนี้มาชงน้ำดื่มปรากฏว่ามันฉุนมาก
ค่ะ ค่ะ
ฉุนและเผ็ดร้อนนะครับทีนี้เราก็ทำการผสมนะครับเอาผสมน้ำตาลจากนะครับผสมเป็นน้ำตาลจากซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ
ค่ะ
น้ำตาลจากนี้มีคุณสมบัติคือหวานมันเค็มนะครับ ใช้ได้รสชาติใช้ได้อยู่แต่ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับรุนแรงอยู่แล้วก็บังเอิญเหลือไปเห็นก้านของพริกไทยที่เราเก็บเพราะพริกไทยนี่ปกติมันจะเป็นฝักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นฝักทีนี้เราก็เอาแต่เม็ดก้านเราก็ทิ้งนะครับเลยก็เอาก้านนั้นมาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ผ่านเครื่องอบลมร้อนเป่าจนว่าแห้งแล้วก็เราไปบดผงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปบดผงไปผสมกับพริกไทยเกรด2แล้วมาผสมกับน้ำตาลจาก
อืม ค่ะ
เอาไป ใช้ เป็นทำเป็นพริกไทยชงดื่มเนี่ย ได้นะครับผ่านได้ผลแต่ว่ามีอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นได้ความเผ็ดร้อนได้แต่สียังนะครับสีมันจะออกคล้ำออกดำไป
ค่ะ
เราก็เอาเปลือกที่เราทำพริกไทยขาวคือสีแดงเราสีแดงเปลือกของพริกไทยขาวที่เราทำเอามาใส่เอามาบดผงรวมกันปรากฏเราได้สีสันของพริกไทยที่สวยนะครับดูดีแล้วก็ได้กลิ่นที่พอดีได้
ค่ะ ค่ะ
ความเผ็ดร้อน ที่ละมุนพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ก็ลองทดลองทำนะแล้วก็ปรับสูตรมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็ลงตัวแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะให้คุณลุงนะคะบอกในส่วนของจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะพริกไทยชงพร้อมดื่มค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับพริกไทยชงพร้อมดื่มนั้นนะครับ ก็ เป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะครับช่วยขับเหงื่อแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญเพราะพริกไทยเนี่ยเป็นพอดื่มเขาเรียกร้อนนะครับร้อนทำให้ระบบการเผาผลาญการหมุนเวียนของโลหิต
ค่ะ ค่ะ
ของเลือดลมอะไรต่างๆ
ค่ะ
จะดีขึ้นครับ
ค่ะอยากจะให้คุณลุงเล่านะคะในส่วนของการนำภูมิปัญญาไทยแล้วก็นำในส่วนของนวัตกรรมนะคะ มาร่วมกันในส่วนของการผลิตนะคะพริกไทยชงพร้อมดื่มค่ะ
เริ่มต้นก็คือ
ค่ะ
ในเรื่องของการปลูกเลยนะครับคือพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนเนี่ยเป็น พืชอัตลักษณ์ท้องถิ่นของอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับแล้วก็เป็นพืช
ค่ะ ค่ะ
GI ด้วยนะครับ ทีนี้กรรมวิธีในการปลูกนั้นการปลูกพริกไทยนะครับตอนนี้เราเอามาปลูกเป็น แปลงเป็นหลักนะครับจากที่ว่าสมัยโบราณก็ปลูกไอ้ขึ้นตามต้นไม้แบบธรรมชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้ก็มาเป็นแปลงคือในระบบของ ใช้เสาค้างปูนหรือไม้นะครับระยะห่าง2 คูณ 2 เมตรนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ แสงแดดนะครับเพราะว่าพืชทุกชนิดในการเจริญเติบโตนั้นต้องมีการสังเคราะห์แสงใช่ไหมแต่ว่าเราเน้นตรงที่เราผลิตแบบ
ค่ะ
อินทรีย์หรือออร์แกนิกนะครับเพราะว่าประการที่1พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนเนี่ยไม่ชอบเคมีนะครับถ้าใส่เคมีจะเกิดกรดก็ไม่ชอบก็จะตายนะครับแล้วก็ประการที่2ก็เพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ผลผลิตออกมาเนี่ย มัน มีคุณภาพคือไม่แปดเปื้อนสารเคมีนะครับแล้วทีนี้ก็มาถึงเรื่องของการ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็ ผลิตแบบ โบราณนะครับแบบคนโบราณที่เขาใช้เพราะว่าพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนที่เอามาประกอบตำรับยาเนี่ยต้องทำพิเศษนะครับพิเศษคือในการ
ค่ะ
ช่วงของการเก็บเกี่ยวเนี่ยในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเนี่ย พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนที่เอามาประกอบตำรับยาเนี่ยก็เก็บเฉพาะเม็ดสุกเท่านั้นนะครับเก็บเม็ดสุกแล้วเมื่อเก็บเม็ดสุก มาได้แล้วก็ต้องมีการบ่ม2 คืนนะครับ
ค่ะ
บ่มแล้วก็เอาไปตากแล้วก็ไปสลัดเม็ดหรือที่เรียกว่านวดนะครับคือแยกเม็ดแยกก้านออกนะครับทีนี้เราจึงเอาพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนเนี่ย ไปตากแดดจนแห้งประมาณ 90% แล้วก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดเพราะว่าคนโบราณเนี่ยก็ใช้พริกไทยไปทำยาใช่ไหมครับก็ต้องเน้นในเรื่องของความสะอาดทีนี้เราก็เอานวัตกรรมตัวนั้นนะ
ค่ะ
มาทำกับ ผลผลิตของเราเราก็ได้พริกไทยที่คุณภาพดีสีสวยแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ยครับคือนวัตกรรมของพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอเราได้พริกไทยคุณภาพดีแล้วทีนี้นะครับเราก็มาต่อยอดเป็น พริกไทยผงมาต่อยอดเป็นพริกไทยชงพร้อมดื่มเลยพวกนี้นะครับ
ค่ะ จากที่คุณลุงได้รับรางวัลนี้นะคะคุณลุงมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
สำหรับผมนั้นที่ได้รับรางวัลนั้นคือไม่เคยคิดไม่ได้คิดมาก่อนนะครับว่าจะได้รางวัลเพราะว่าเขาบอกว่าได้รางวัลนะครับ คือมันเกิดความภูมิใจนะ
ค่ะ
เกิดแรงผลักดันนะครับทำให้เกิดแรงผลักดันที่จะโอ้ใช่เนี่ยเราเดินมาถูกทางแล้วเนี่ยต้องเดินทางนี้ต่อไปแล้วก็จะนำพาสมาชิกเนี่ยในกลุ่มเนี่ยเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่เรามีอยู่ตอนนี้นะ
ค่ะ
มันเท่ากับว่า เราได้พลังได้เพิ่มพลัง
ค่ะ
นะจากสิ่งแวดล้อมจากรอบด้านนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจาก กรมพัฒนาชุมชนจากผู้ว่าราชการจังหวัดจากกรมการพัฒนาชุมชนต่างๆนะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ
วิเศษสุดเป็นพลังเป็นยาขนาดวิเศษทีเดียวนะครับที่จะผลักดัน ผมและก็ทีมงานให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงนะครับ
ค่ะอยากจะให้คุณลุงเล่าในส่วนของประสบการณ์นะคะแล้วก็ความรู้สึกที่คุณลุงได้ไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่ Impact เมืองทองธานีค่ะว่าคุณลุงรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ผม รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่ว่า ได้เข้ารอบแล้วได้ขึ้นไป present บนเวที จริงๆแล้วมันก็ตื่นเต้นอยู่แต่ว่า อีกใจหนึ่งก็มันเป็นความภูมิใจสุดๆนะครับเป็นความภูมิใจสุดๆของผมในการที่ได้ทำงาน
ค่ะ
มาตรงนี้นะครับในเรื่องของการ ทำพริกไทยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ เมื่อ ได้ขึ้นเวทีตรงนั้นก็ เกิดความมั่นใจนะครับเกิดความมั่นใจว่าแหมเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเราต้องไปต่อให้ได้นะครับ นี่คือก้าวต่อไปที่มั่นคงของเราก้าวต่อไปที่มาตรฐานที่ มีพี่มีน้องรอคอยอยู่รอคอยความสำเร็จอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมก็รวบรวมสติตั้งมั่นนะครับที่ จะ present ที่จะ ตอบคำถามกรรมการที่เขาถามมาครับ
อยากจะให้คุณลุงนะคะบอกช่องทางในส่วนของวางจำหน่ายพริกไทยชงพร้อมดื่มนะคะช่องทางทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะว่ามีในส่วนของการสั่งผลิตภัณฑ์ตรงนี้ผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผม ในเรื่องของ ช่องทางการจำหน่ายนะครับเราก็มีเพจ
ค่ะ
พริกไทยพันปะเหลียนบายวิสินทองฤทธิ์นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
Facebook วิสินทองฤทธิ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
ติดต่อโดยตรงที่กลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นพริกไทยพันปะเหลียนนะครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ 0848473132 นะครับ
และคุณลุงอยากจะขอบคุณหน่วยงานไหนบ้างท่านใดบ้างคะที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณลุงได้รับในส่วนของรางวัลนี้ในการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณ พระราชชุมชนอำเภอปะเหลียน
ค่ะ
พระราชชุมชนจังหวัดตรัง
ค่ะ
และก็ท่านผู้ว่าจังหวัดตรังนะครับท่านกัจจรศักดิ์นะครับซึ่ง
ค่ะ
ดูแลสนับสนุนผลักดันมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
จนว่าเราได้เข้าไปสู่การประกวดระดับประเทศที่ เมืองทองธานีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ ซึ่ง ถือว่าเกษตรกรอย่างพวกผมได้รับเต็มๆนะครับทำให้ สมาชิกในกลุ่มสามารถที่จะ ต่อยอดเพิ่มพูนรายได้นะครับคิดว่าในอนาคตคงจะมั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมธรรมกรลีลาวรกุลนะครับเป็นพัฒนาการของจังหวัดตรัง สิ่งหนึ่งที่จังหวัดตรังประสบความสำเร็จก็สืบเนื่องจากว่าเราอาศัยความร่วมมือนะครับจากภาคีเครือข่ายทุกภาคีขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆว่า 1. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยของจังหวัดตรัง เขาก็นำพริกไทยที่ดังกล่าวนะครับ ซึ่งมตลนะครับ ได้นำไปวิจัยและก็ผลปรากฏว่าเป็นพริกไทยที่ดีที่สุดนะครับเป็นพริกไทยของพันธุ์ปะเหลียนนี่ดีกว่าในหลายๆพันธุ์นะครับ สองก็คือพลังงาน พลังงานก็มาสนับสนุนและก็ส่งเสริมในเรื่องของตู้อบไฟฟ้านะครับตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ สามารถที่จะไปอบ ในตู้อบเนี่ยครับจะไม่มีสิ่งเจือปนอะไรต่างๆเข้ามาช่วยนะครับ สามก็คือสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดก็พยายามในดูในเรื่องของคณะกรรมการอาหารและยาก็คืออย. ต้องการให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับได้รับการได้ผ่านมาตรฐานของอย.นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ กรมการพัฒนาชุมชนและก็สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ เป็นหน่วยงานประสานและก็คัดเลือกผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับโดยสรุปแล้วต้องกลับเรียนว่าในเรื่องของการพัฒนาและก็ส่งเสริมโดยเครือข่ายของความรู้ KBO นะครับ จังหวัดตรังนี่เราประสบความสำเร็จมาโดยตลอดแต่ละปีนี่เราต้องการดูนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมของแต่ละผลิตภัณฑ์ว่าสามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆได้หรือไม่หากว่าดื่มพริกไทยพันปะเหลียนนะครับสามารถที่จะลด เสมหะสามารถที่จะหายใจได้คล่องคลอขึ้นนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์เราก็กำลังมองว่าในปีงบประมาณต่อๆไปนะครับเราก็จะหาผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างของจังหวัดตรังเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการสามารถที่จะดำเนินการพัฒนาตนเองพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองและก็ส่งขายเข้าไปนะครับประกาศนียบัตรหรือการรับรองตรงนี้ครับส่งขายได้ทั่วทั้งประเทศนะครับก็ท้ายที่สุดนะครับให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้คำอวยพรกับผู้ผลิตผู้ประกอบการทั่วทั้งประเทศว่าเรามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อต้องการที่จะยกระดับ ตัวของผู้ประกอบการยกระดับของตัวผลิตภัณฑ์เข้าสู่อินเตอร์นะครับ
และสุดท้ายนี้นะคะ หากท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับพริกไทยชงพร้อมดื่มจากอำเภอปะเหลียนของเรา จากวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์พันธุกรรมพืชประจำถิ่นค่ะ ที่ได้รับเครื่องหมาย GI ด้วยนะคะ และทั้งนี้ค่ะโครงการของเราค่ะ โครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP ค่ะ จากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะเจอกันใหม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ